ตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ครับ สวัสดีครับ ผมสิบเอกณรงค์กร ลีเจริญผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้นะครับ เราได้รับการประสานงานมานะครับ จากสาธารณสุขนะครับ ผู้ใหญ่บ้านชุมชนนะครับ ที่นี่ก็ตำบลบางตีนเป็ดนะครับอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็วันนี้นะครับก็จะมีการมาช่วยเหลือปรับภูมิทัศน์นะครับ ผู้ป่วยด้อยโอกาสนะครับ ก็เพื่อเป็นสุขอนามัยที่ดีนะครับสำหรับตัวผู้ป่วยเองนะครับ ก็ มาคอย ช่วยเหลือนะครับ ก็โดยมีสาธารณสุขนะครับ มีผู้ใหญ่บ้านนะครับ และมีอสมนะครับ ในพื้นที่ก็มาช่วยกันทำความสะอาดนะครับ ก็ แล้วก็ วันนี้กิจกรรมจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวก็ไปชมกันครับ ครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว
ค่ะ
ผมอยากรบกวนแนะนำตัวคุณพี่นิดนึงครับ
ค่ะ คุณพี่เป็นญาติของผู้ป่วยนะคะ ชื่อนางเกดแก้วมณีตันเจริญ คือขอบคุณทุกหน่วยงาน
ครับ
ทหาร
ครับ
กองพันคน 11 แล้วก็คุณหมอที่อยู่อนามัยนี้ที่ว่าท่านดูแลมาตลอดนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ เราพร้อมช่วยกันอยู่แล้วครับ พร้อมช่วยเหลือประชาชนแล้วคุณพี่ผมเข้าใจแล้วครับ ที่ไหนมีความครับ ที่ไหนมีความทุกข์ยังไงทหารเราจิตอาสาเราไปช่วยได้อยู่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็อาจจะคุณพี่อาจจะตื้นตันอาจจะพูดได้เท่านี้นะครับ ก็เราก็เต็มที่และเต็มใจที่จะช่วยแล้วครับ ไม่ว่ามีทุกข์เดือดร้อนอะไรที่ไหน เราก็ไปขอแค่คุณแจ้งมาเท่านั้นนะครับ หรือคุณไม่แจ้งมา เดี๋ยวเราจะไปหาเองก็ได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่สโรจน์ศรีชวนะครับ
ครับขออนุญาตคุณพี่แนะนำตัวครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านตรงข้ามวัดทร
ครับ
ตำบลบางตีนเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับผมอยากถามความรู้สึกครับรู้สึกไงกับการที่ได้มาร่วมกิจกรรมกันครั้งนี้ครับ
ก็ดีครับเป็นกิจกรรมจิตอาสาที่ เหมาะสมครับที่มาช่วยดูแล ผู้ป่วยที่ว่าพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
ครับ
นะครับก็อยากให้ทาง จิตอาสาของระบบของทหารครับ
ครับ
ให้มีมาส่วนร่วมกับชาวบ้านแล้วก็
ครับ
ผู้นำในชุมชนครับผม
ครับ ครับแล้ววันนี้เราได้ทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ก็ ปรับภูมิทัศน์รอบๆบ้านสถานที่ให้ถูกสุขลักษณะ
ครับ
นะครับ ก็ทาง ผู้อยู่อาศัยก็รู้สึกมีความยินดีมากรู้สึกขอบคุณทางทหารที่พวกจิตอาสาที่มาร่วมกันทำกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ครับ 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 ครับโอ้ดูท่าวันนี้งานน่าจะหนักนะครับเพราะดูเหงื่อซกเลย
ครับก็เป็น
ครับ
ตามบทบาทหน้าที่ของจิตอาสาร่วมกันครับ
ครับแล้วด้วยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยถูกไหมครับก็ต้องดูแลลูกบ้านนะครับ
ทำความดีครับครับผม ครับผม
ครับผมครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีน้อง
ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาวันนี้ครับ
ก็รู้สึกดีครับภูมิใจครับ ได้มาช่วยจิตอาสาครับ
ก็ยังว่านะ เจ้าของบ้านเขาเป็นผู้ด้อยโอกาสนะเราได้มาช่วยมาทำเราก็เหมือนได้ทำความดีได้ช่วยเหลือเขาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ววันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ก็ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆครับช่วยเก็บขยะออกครับ
อ๋อก็ที่เห็นอยู่ก็คือมีตัดหญ้านะฮะมีตัดหญ้าใช่ไหมมีเก็บกวาดขยะมีปรับภูมิทัศน์ให้เขามีตัดแต่งกิ่งไม้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ได้เห็นก็ ดีนะครับถือว่าได้ช่วยสังคมกัน นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่อย่างน้อยน้องก็เป็นหนึ่งในจิตอาสาที่มาได้ทำร่วมทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็สำหรับครั้งนี้ก็ขอขอบคุณมากครับครั้งหน้าพบกันใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ เอาเจอกันอีกแล้วนะครับ ขออนุญาตคุณพี่แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งเผื่อคนดูเขายังไม่รู้จักพี่
ก็ชื่อสกาวรัตน์เจริญวัฒนะนะคะ เป็นผอ.รพ.สต.บางตีนเป็ดนะคะ ก็มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยในตำบลของตำบลบางตีนเป็ดก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ว่ารายนี้มีกรณีพิเศษนึงคือคุณลุงอ่ะอยู่กับญาติพี่น้องแล้วก็ อะไรด้วยสถานะก็คือพิการทางร่างกายนะคะ การเคลื่อนไหว
ครับ
ก็เลยมาดูในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ให้เหมาะกับ การเคลื่อนไหวก็เลย ติดต่อกับทางน้องของทางค่ายพล11นะคะมาช่วยกันจัดสภาพสิ่งแวดล้อมให้สามารถที่แกจะเดินเหินหรือว่าเคลื่อนไหวไปได้สะดวก
ครับ
แล้วก็ทำให้อากาศมันถ่ายเทเขาจะได้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณนะคะ
ครับ
ที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ครับ
ทำให้ชุมชนสะอาด
ครับ ครับ
นะคะ
สวัสดีครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับหลังจากที่ เราได้ดำเนินการนะครับปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดบ้านของผู้ป่วยกันเรียบร้อยนะครับ เชิญเลยครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่ง
ครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ก็เราได้มาช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยโอกาสนะครับ แล้วก็ได้มาช่วยปรับภูมิทัศน์ทำสังคมให้มันดีขึ้นนะครับ อย่างน้อยผู้ป่วยเนี่ยก็ได้มีที่ที่สะอาดได้มีสุขอนามัยที่ดีนะครับ วันนี้ก็คงจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะครับ ทุกสื่อช่องทางโซเชียลของโรงเรียนจิตอาสา 904 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณครับ
เราคนไทย ก็สามารถฝ่าฟันไปด้วยกันได้อย่างดี ด้วยความขันติใจเย็น ค่อยคิดค่อยทำไปอย่างต่อเนื่องและมุ่งมั่น ด้วยสติและเหตุผล อันพอเหมาะพอควร เพื่อประโยชน์และความสุขของประเทศชาติและประชาชน ขอพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงปกป้องคุ้มครองรักษา และให้ขวัญกำลังใจต่อทุกท่านทั่วหน้า ในการที่จะเป็นพลังที่เข้มแข็งต่อประเทศ และชาติบ้านเมืองของเราสืบต่อไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทาน แก่ประชาชนชาวไทย เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2561 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต